Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานเขาคนนั้นกันนะคะ เช่นเคยนะ ก๊อฟก็จะเช็คให้ทุกวันนะคะ วันละ 2 ครั้ง 2 รอบนะคะ 8 โมงเช้า แล้วก็ 2 ทุ่มนะคะ อาจจะเลทนิดหน่อยนะ บางทีทำคลิปไม่ทันเนาะ เพราะก๊อฟต้องแบ่งเวลาทำดวงส่วนตัว ทำภารกิจส่วนตัว งานอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะแบ่งเวลามาทำคลิปให้ ก็อาจจะลงเวลาเลทไปบ้างอะไรบ้าง ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ ฝากเข้าไปรับชมรับฟังกันด้วยละกันนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ พลังงานวันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ไนท์ถือไม้เท้านะคะ Devil Tower นะ สติแตก <laughs> ช่วงนี้ดูเขาสติแตกนะคะ มีปัญหากับคุณ คิงถือดาบนะคะใบนี้ High Priestess 6 ดาบ 3 ถ้วยนะคะ คนคนนี้ชอบอะไรที่แบบ ชอบการกินการเที่ยวการดื่มการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ชอบอะไรที่มันเป็นอบายมุขก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักโลภโกรธหลงนะ การชอบมีรักเชิงซ้อน การชอบไปกินไปดื่ม กินเหล้าเมายาหรือติดในเรื่องของอะไรอะ พนันขันต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะชอบอะไรพวกนี้เนาะ บางคนนะ บางคนนะคะ บางคนไปยึดติดไปหลงผิด ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะ หรือสิ่งล่อตาล่อใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางคนก็ไปบ้ากับเงินบ้ากับทรัพย์สมบัตินะคะ ไพ่หนึ่งดาบ คือหน้าไพ่วันนี้นะ ก็รู้สึกว่าพลังงานเนี่ยกำลังพูดถึงคนคนนี้ในลักษณะของการที่เขาอะ เหมือนเขากำลังพยายามที่จะทำร้ายตัวเอง การทำร้ายตัวเองคือเหมือนกับการประชดชีวิตก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้เวลาเนี้ยก็คิดว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาว่ามันน่าจะมีปัญหานั่นแหละ มีปัญหาอีกแล้วนะคะ ก็คือเปิดมาก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเนาะ พลังงานก็เปิด random มา มันก็จะมีแต่ไพ่ของปัญหานะคะ น้อยมากๆเลยที่จะเจอความรักที่มันเป็นความรักที่ยังคงดีกันอยู่อะ ถึงแม้ว่าบางคนน่ะยังอยู่กันในความสัมพันธ์ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา นะ หรือบางคนก็พังกันไปเรียบร้อยแล้ว เลิกกันไปแล้ว เห็นไหมคะ มีการหัก เหมือนคนที่โดนเสียใจ โดนเจ็บปวดใจ โดนหักอกอะ เหมือนคนอกหักในตอนนี้ นะคะ ความสัมพันธ์คุณ พอเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บ นะคะ ที่คนคนนี้อาจจะไป หลงมัวเมา เดินทางผิดนะคะ ใช้ชีวิตผิดๆ แล้วพอเวลา เกิดปัญหาขึ้นปุ๊บ มันทำให้คนคนนี้แทนที่จะคิดได้ แทนที่จะกลับตัวกลับใจเนาะ ในตอนนี้อะ กลายเป็นสติแตก สติหลุด ไม่มีสติ นะคะ กลายเป็นประชดชีวิตใช้ชีวิตแย่ไปกว่าเดิมอีก อันนี้ต้องบอกว่าบางพลังงานนะ ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวคุณ คุณเลื่อนผ่านเลยนะ นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนหรือทุกวันที่คุณมาเปิดเจอแล้วมันจะต้องเป็นพลังงานของคุณเสมอไป มันก็อาจจะเป็นพลังงานคนอื่นได้ แต่พลังงานวันนี้เป็นหน้าไพ่ของคนที่ยังคิดไม่ได้ เป็นหน้าไพ่ของคนที่รู้ว่าปัญหามันเกิดความรักมันพังชีวิตมันพังไปหมดทุกอย่างแล้ว สูญเสีย คนรัก สูญเสียแบบชีวิตที่เคยมีความสุข นะคะ เพราะการที่เขาไปเดินทางผิด เพราะการที่เขาไปตัดสินใจเลือกทางผิดหลงผิดเนี่ยแหละ นะคะ มันเลยทำให้ชีวิตเขาว่ามันแย่ลงมันดิ่งลง ก็แทนที่เขาจะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลย กลับกลายเป็นพาตัวเอง ไปเดินในเส้นทางที่มันมืดครึ้มมืดดำอยู่นั่นน่ะ ยังพาตัวเองไปอยู่ในสาย dark อยู่ นะคะ ในเส้นทาง dark dark เส้นทางเทาๆอยู่ ยังไม่ยอมพาตัวเองไปในที่ที่สว่างสักที บางคนก็ยังกินยังเที่ยวยังดื่ม สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เพื่อที่จะให้ลืมคุณ เพื่อที่จะให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังเจอ แต่บอกเลยนะว่าชีวิตของคนคนนี้ในเวลาเนี้ย กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ดำดิ่งมากๆเลย คือแย่อะนะคะ ตั้งแต่มีปัญหากับคุณหรือตั้งแต่ไม่เข้าใจกันกับคุณทะเลาะกับคุณเลิกกับคุณ คนคนนี้ทุกข์ใจชีวิตเหมือนไฟเผามอดไหม้อยู่ตลอดเวลา แบกความทุกข์แบกความรู้สึก อยู่ตลอดเวลา นะคะ บางคนพยายามเก็บความรู้สึกนะ แต่เก็บไม่มิดอะนะคะ เก็บไม่มิด บางคนอาจจะไม่ได้ไป หลงมัวเมาอยู่กับพวกอบายมุขก็ได้ แต่บางคนมัวแต่ไปบ้ากับทรัพย์สินเงินทองเข้าของมีค่าจนมากเกินไป จนกลายเป็นมองไม่เห็นความรัก นะคะ กลับไปโลภโมโทสัน ไปอยากได้อยากมีมีแล้วก็ไม่รู้จักพอ นะคะ อยากที่จะบ้าอยู่กับทรัพย์สมบัติอยู่บนกองเงินกองทอง ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีสำหรับบางคนที่ ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอดี แบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้ถูก แต่บางคนมัวแต่ไปบ้ากับการทำมาหากิน หรือการไปหลงมัวเมากับการ เสพติดเล่นการพนันเพื่อที่จะได้เงินได้ทองมาจนบางครั้ง ลืมคุณไปเลย ลืมครอบครัว ลืมลูกเมียไปเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ หรือบางคนคิดว่ามีเงินมีทองแล้ว ฉันจะไปซื้อความสุข เท่าไรก็ได้ ปรนเปรอให้กับตัวเองเท่าไรก็ได้ ใช่ มันซื้อได้จริงๆ แต่ถามว่าเขามีความสุขไหมล่ะเนี่ย ก็ไม่มีความสุข เอาเงินไปเสียกับ ผู้หญิง เอาเงินไปเสียกับเหล้ายาปลาปิ้ง เอาเงินไปเสียกับการพนันขันต่อ เอาเงินไปเสียกับสิ่งที่ไม่ควรเสีย การปรนเปรอในสิ่งที่ผิด มันก็เลยทำให้เขาต่อให้เขามีให้เขารวยเท่าไหร่ นะคะ ให้เขาไปซื้อความสุขปกปิดความทุกข์เท่าไหร่ มันก็เหมือนกับเอาใบบัวมาปิดช้างอะ มันก็ไม่มิดนึกออกไหม สิ่งที่เขาเจออยู่ก็คือความทุกข์ ที่เขาทุกข์แบบสุดๆอะนะคะ จนตอนนี้สติเขาหลุดสติเขาแตก เขากำลังประชดชีวิต กำลังประชดตัวเอง เขารู้สึกว่า ในเมื่อมันพังแล้วก็ให้มันพังแบบสุดๆไปเลยละกัน ในเมื่อมันกู่ไม่กลับแล้ว ก็ทำให้มันแย่ไปเลย ประจวบกับการเรียกร้องความสนใจจากคุณด้วยนั่นแหละ บางคนก็ไปมีมือที่3 ไปมีคนในความลับ นะคะ แต่ชีวิตมันไม่ได้ซักเซสอย่างที่เขาคิดไว้ไงคะ เขาอาจจะคิดว่าโอเค การมีเล็กมีน้อย มีกิ๊ก มีชู้ มีบ้านเล็กบ้านน้อย ยิ่งเขาแบบมีเงินเขาจะไปซื้อมากเท่าไหร่ก็ได้ จะไปปรนเปรอคนเหล่านั้นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ไปไปมากลายเป็นทุกข์ไง นะคะ เพราะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทนอยู่กับเขาในสถานการณ์นี้ต่อให้เขามีเงินปรนเปรอคุณก็เถอะในบางคนน่ะ หรือบางคน ไม่ปรนเปรอแถมยังมาพึ่งพาอาศัยมาสร้างความหนักใจมาสร้างหนี้สร้างสินให้คุณอีก มาทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้คุณอีกก็มี แต่ตัวเองทำตัวอู้ฟู่ก็มี แต่ความเป็นจริงเขาทุกข์นะคะ ใครที่คุณมีปัญหากันอยู่ แล้วคุณกำลังมองว่าคนคนนี้อุ๊ยทำไมชีวิตเขาดีดี ทำไมกลับกลายเป็นเราที่ต้องมานั่งทุกข์นั่งเป็นเดือดเป็นร้อน เดือดเนื้อร้อนใจ คุณไม่ต้องทุกข์นะ เพราะว่าสิ่งที่เขากำลังได้รับอะ มันยิ่งกว่าคุณอีกตอนเนี้ย นะคะ แต่แค่เขากำลังพยายามแสดงออกปกปิดความทุกข์ภายในใจเขาเท่านั้นเอง เขาเจ็บ เขาปวด เขาเสียใจ เขาผิดหวัง นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเดินทางผิดจริงๆ เขาหลงผิดมากๆเลย แต่เขายังไม่รู้จะหาทางกลับยังไม่เจออะนะคะ เพราะสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณไว้ที่เขาทำให้ความรักครั้งนี้มันต้องพัง เขาก็เลยแทนที่จะมากอบกู้ความรักครั้งเนี้ย ให้มันดีขึ้นมาใช่ไหม มีสติแล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ แต่เปล่าเลยกลับกลายเป็นทำตัวเองให้แย่ลงแล้วถามว่า คุณจะไปให้อภัยคนแบบนี้เหรอ คุณก็คงไม่เหลียวแลเหมือนกัน ถ้าคนคนนี้คิดอะไรไม่ได้ นะคะ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของดำดิ่งอยู่ นะคะ อารมณ์ดำดิ่งมากๆ แล้วก็เหมือนคนที่ ยังฟื้นตัวเองขึ้นมาไม่ได้ ยัง เขาเรียกว่าฉุดตัวเองขึ้นมาไม่ได้ ถ้าตราบใดยังไม่มีใครมาฉุดเขา คนคนนี้ก็ยังไม่สามารถฉุดตัวเองขึ้นมาจาก อบายมุขจากความทุกข์ได้ เขาพยายามที่จะควบคุมเกมนะ คนคนนี้เป็นคนที่ในระหว่างที่มีความรักกับคุณน่ะ เขาเป็นคนที่คุมเกมคุณมาตลอดเลย เดินเกมมาตลอดเลย แต่ขอโทษตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เล่นเกมกับเขาแล้ว ความรักมันไม่ใช่เป็นการเล่นเกม คุณเลยตัดสินใจล้มกระดานไปเรียบร้อยแล้ว เทกระดานคว่ำกระดานไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาเล่นหมากรุก ไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น ฉันพังมันไปเลยจบให้รู้แล้วรู้รอด Tower จบๆไปซะ นะคะ จบแบบเจ็บๆ แต่คุณรู้สึกว่ามันดีกว่าอยู่แล้วแบบมันคาราคาซังอะ เจ็บแล้วมันแบบ ไม่จบสักทีอะ มีเขาอยู่มันก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเนาะ พลังงานทำไมเขาดูเหมือนคิดไม่ได้เลยตอนเนี้ย แล้วก็ยังมั่นอกมั่นใจว่าเขามีนะ เขามีเขาดี เขามีเงิน เขาซื้อเงินใช้เงินซื้อความสุขก็ได้ เขาอยู่บนกองเงินกองทองก็ได้ แต่ในความเป็นจริงหน้าไพ่ทุกข์ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงอะ แล้วพอมาคิดไปคิดมาเหมือนเขากำลังเฉือนเนื้อตัวเองออกไปทุกวันทุกวันเหมือนเขากลับมาทำร้ายตัวเขาเองนั่นแหละ ไม่มีใครทำร้ายเขา นะคะ คนคนนี้ทำร้ายตัวเอง เหมือนกับมีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว มีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้ว แต่มองไม่เห็นค่าของมันไงคะ นะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยแหละ แทบจะบ้า แทบจะคลั่งสติแตกสติหลุด ไม่เป็นผู้ไม่เป็นคน นะคะ ต่อให้เขามีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เขาก็หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ นี่คือพลังงานเขา ในตอนนี้นะคะ มาดูกันต่อว่า แล้ว แนวโน้มในอนาคตนะคะ เขามีเกณฑ์ที่เขาจะ take action ทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ หรือจะทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างไหมคะ Justice นะ 4 เหรียญ 10 เหรียญ 10 ไม้เท้า ทุกข์นะเนี่ย ทุกข์มากด้วย ไม่ใช่ทุกข์แบบธรรมดานะคะ 8 ถ้วยนะ 4ถ้วย แล้วคุณก็เริ่มเบื่อ เบื่อมากนะคะ เบื่อจนแบบ ไม่อยากที่จะรับอะไรแล้วอะจากเขาอะ คุณเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตละ 4ดาบ ควีนถือไม้เท้านะคะ ไนท์ถือ ไม้เท้า 3ไม้เท้า แนวโน้มในอนาคตนะ เขามีเกณฑ์ที่เขาจะ take action อะไรบ้างใช่ไหม คือคนคนนี้นะ เอาตอนนี้เอาตัวเขาให้รอดก่อน เพราะดูจากสถานการณ์ตัวเขาก็แทบจะเอาตัวไม่รอดเลยนะคะ เขาอยาก take action แน่นอน ไนท์ถือดาบ ไนท์ถือไม้เท้า แต่เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณแบบ คุณหยิ่งผยองมากเลยอะ การหยิ่งผยองของคุณไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่นะ มันเป็นเรื่องที่ดี มันทำให้เขารู้สึกเกรงใจคุณ มันทำให้เขารู้สึกกลัวคุณ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาควรที่จะ มาอยู่ตรงจุดเนี้ยในชีวิตกับคุณอีกหรือไม่ เพราะเขาดูสิยังกระเลอะกระลังยังกระเซาะกระเซิงอยู่เลยอะ เขายังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเห็นไหม เขารู้สึกเขาจะพร้อมแล้วเหรอ ในขณะที่คุณดูสิ เป็นควีนถือไม้เท้าทรงเสน่ห์สง่าผ่าเผยมากๆ คุณดูแบบ อยู่ได้อะแล้วดูสภาพเขาอะ เปรียบเทียบสภาพคุณกับเขา ต่างกันราวฟ้ากับเหว สภาพเขายังอยู่ในมนต์ดำยังอยู่อึมครึม นะคะ มีค้างคาวนำทาง ในขณะที่คุณมีแสงเทียนนำทางส่องประกายออร่าชุดแดงแรงฤทธิ์ นะคะ คุณรู้สึกมีความมั่นอกมั่นใจนะคะ ในตัวเองขึ้นมาแล้วอะ คุณแบบรู้สึกแบบอุ๊ย สบายมากเลย ตอนเนี้ย คุณเดินออกไปไกลละ ในขณะที่เขายังเดินตามหลังคุณต้อยแต่ต้อยเลย เขาก็ยังคงไม่สามารถที่จะ up level เขาขึ้นมาได้เท่าเทียมคุณนะ ในตอนเนี้ย เหมือนกับเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองก่อนสักพักหนึ่ง ให้เขาได้อยู่กับตัวเองก่อน ไปคิดก่อน ไปแก้ไขก่อนนะ Justice ไปรู้ก่อนว่าตัวเองผิดอะไรบ้าง แก้ไขด้านไหนบ้าง นะคะ เพราะยังไงต่อให้เขากลับมาในชีวิตคุณน่ะ มันก็ดูว่างเปล่า มันเป็นเหมือนแค่ภาพความทรงจำที่ตอนเนี้ยเขายังไม่สามารถที่ทำให้มันกลับมาดังเดิมได้ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเนี้ยคิดว่าคุณควรที่จะต้องให้เวลาเขาไปพัฒนาตัวเอง ไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปปรับปรุงตัวเองก่อน แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเขาคนนี้ยังคงเป็น10เหรียญกับคุณ เขายังคงมั่นคงกับคุณ เขายังคงอยากจะกลับมา มาสร้างมารื้อฟื้น ความทรงจำความรักกันอีกรอบหนึ่ง นะคะ บ้านหลังเนี้ยเห็นไหม ปราสาทหลังเนี้ยมันยังคงอยู่ แต่เพียงแค่หิมะมันปกคลุมไปหมดเลย มันมีแต่ความเย็นเยือกเยือกเย็นเย็นชาความว่างเปล่าความเหน็บหนาว เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ไพ่บอกว่า ปล่อยให้เขาได้ไปจัดการชีวิตตัวเอง คุณก็อยู่สวยๆหล่อๆ อยู่กับตัวเอง ใช้แสงสว่างนำทางชีวิตของคุณไปก่อนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองไปก่อน แล้วก็ให้เวลากับเขา เพราะคนคนนี้เขาจะต้องไปคิดใหม่ ทำใหม่ เพราะในช่วงระยะเวลาอันใกล้เนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองได้ สภาพเขากลับมาคือคนที่ยังคงไม่ได้ปลดล็อกตัวเองได้อะนะคะ เขายังคงอยู่เป็น เขาเรียกนะ อยู่ในช่วงชีวิตที่ดำดิ่งอยู่ ถ้าคนฟื้นตัวได้พลังงานจะดีกว่านี้ ถ้าคนคิดได้ตอนนี้เหมือนเขาเองอะชีวิตเขาค่อนข้างสรวน เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันพัง มันพังพินาศไปหมดละนะคะ หลังจากที่เขาไม่มีคุณ หลังจากที่คุณเดินจากเขาไปหรือหันหลังให้เขาไป ชีวิตเขามันเสียศูนย์ไปเลยล่ะนะคะ เขาจะต้องไปหาวิธีการก่อนที่จะทำยังไงถึงจะกลับมาสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณได้ เพราะกลับมาตอนนี้กลับมาง้อกลับมาซมซานหาคุณ แล้วสภาพเขาก็ไม่น่าที่จะเชื่อถือได้อะสภาพเขาไม่น่าจะเป็นคนที่มาเป็นหลักให้กับคุณได้ ไม่สามารถที่จะมานำคุณได้อะค่ะ กลับกลายเป็นคุณก็ต้องไปเหนื่อยอีกอะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่ายังไม่ต้องรีบนะคะ สามไม้เท้าคือรอเวลาไปก่อน แล้วก็ให้แสงสว่างนำทางชีวิตคุณไปเรื่อยๆก่อน แล้วปล่อยให้คนคนนี้ไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อย ให้เขาคิดให้ได้มากกว่านี้ก่อน ยังไงเขาไม่ปล่อยคุณหรอกค่ะ เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะมีคุณค่าที่สุดแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าแล้วเขาจะพัฒนาตัวเองได้ไหม สรุปแล้ว เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม พัฒนาตัวเองได้หรือไม่ 2เหรียญนะคะ 10ถ้วยมา โอเค 5ไม้เท้า ไนท์ถือเหรียญนะคะ 8ไม้เท้า 9ถ้วย Judgment นะคะใบนี้ Magician เอาโทษที Hierophant นะคะ ใบนี้ Magician นะคะ 7เหรียญนะ Strength นะคะ พฤษภาไปจนถึงสิงหา ไม่เกินเดือน 9 เดือน 10 นะคะ มีโอกาสที่คนคนนี้ จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขาจะต้องไปเจอกับ วิบากกรรม ไปเจอกับการเรียนรู้ ไปเจอกับการแบบ คุณดูไพ่นี่นะ มันเป็นสุสานเหมือนหลุมฝังศพ แต่จริงๆใบนี้มันเป็นไพ่ Judgment มันเป็นไพ่ของการที่เขาจะต้องไปเรียนรู้ ในวิบากกรรมของเขานั่นแหละ ในผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ เขาจะต้องได้รับผลสะท้อนกลับไปก่อน ว่าเขาต้องทำอะไร เขาผิดแบบไหน เขาควรแก้ไขยังไง แล้วเขาจะวนกลับมากุมมือกับคุณ นะคะ เขาจะต้องไปเจอปัญหา สถานการณ์ที่เขาก่อไว้ เขาจะต้องไปจัดการด้วยตัวเขาเอง แต่การกลับมาของเขาในอนาคต นะคะ มีไพ่เดือนสิงหาคมนะ มีไพ่เดือนพฤษภาคม นะคะ หรือช่วงประมาณกันยาตุลา มีเกณฑ์ที่คนคนนี้ จะ กลับมาในเวอร์ชันใหม่ เขาจะเป็น magician แล้วนะ เขาจะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว เขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะยืนหยัดขึ้นมาได้เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้แล้ว แล้วก็สามารถที่จะมาเติมเต็มความสุขให้กับคุณได้ในอนาคต กลับมาครั้งหน้านั่นแหละ นะคะ ครั้งหน้าก็คิดว่ามีโอกาสที่คนคนนี้ จะพัฒนาตัวตนเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่ เข้มแข็งขึ้น สตรองขึ้น มีพลังงานด้านบวกๆมากขึ้น นะคะ มีพลังงานที่ดีมากขึ้น แล้วสามารถที่จะกลับมาเป็นหลักเป็นครอบครัวให้กับคุณได้ คุณดูไพ่10ถ้วยคุณมีความสุขแล้วเห็นไหม แต่เมื่อกี้10เหรียญ มันเป็นความว่างเปล่ามากเลย10เหรียญ แต่มันมีแต่หิมะปกคลุม มีแต่ความเดียวดาย ความว่างเปล่า เขาก็ยังทำให้คุณรู้สึกเดียวดายอยู่ดีอะค่ะ แต่ในอนาคต นะคะ เขาจะทำให้มันดีขึ้นได้ หลังจากที่คุณปล่อยให้เขาไปเผชิญชีวิต คุณไม่ต้องไปช่วยเหลืออะไรเขา คุณไม่ต้องไปพยายามยัดเยียด ความหวังดีให้เขา คุณปล่อยให้เขาไปเผชิญชะตาชีวิตด้วยตัวเขาเอง เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นบทเรียนสอนเขาเอง ประสบการณ์ที่เขาทำไว้นั่นแหละ สิ่งที่เขาก่อไว้มันจะย้อนกลับไปทำให้คนคนนั้นน่ะ นะคะ ได้รับบทเรียน แล้วก็ได้คิดได้ทบทวน แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลง mindset แล้วกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างสวยงามในอนาคต นี่ไพ่สเตรนนะ ให้คุณเข้มแข็งไว้ค่ะ นะคะ คุณเข้มแข็ง ให้คุณจงทำตัวเองให้มีพลังดูมีความ powerful อยู่ตลอด นะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่ควบคุม ทุกอย่างได้นะ ควบคุมตัวเองสติ ใจเย็นนิ่ง นะคะ ไม่ต้องบุ่มบ่าม ไม่ต้องแบบฟุ้งซ่าน ไม่ต้องอะไรอะ ทำตัวเองให้นิ่งๆพอ ให้ดูน่ากลัว น่าเกรงขาม น่าเกรงใจ ดูน่าให้เกียรติอะค่ะ เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะกลับมาเกรงใจคุณ ให้เกียรติคุณ respect คุณ แล้วทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้ในอนาคตนะ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle ไพ่อยากแนะนำอะไร Reflect เนี่ย การสะท้อนนะ Joy Clear Imagine นะคะ จะบอกว่า คนคนนี้เดี๋ยวเขาจะได้รับผลสะท้อนกลับไปที่เขาแน่นอน ถ้าเขาทำอะไรที่ไม่ดีไว้ เขาก็จะได้รับผลสะท้อนนั้นกลับไป แต่ถ้าเขาทำดี เขาก็จะได้รับผลสะท้อนสิ่งดีๆกลับไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะ มันจะ reflect กลับไปที่เขาแน่นอน ส่วนตัวคุณก็เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันก็ส่งผลสะท้อนมาที่ตัวคุณเช่นกัน ถ้าคุณเข้มแข็ง ถ้าคุณมีความสุข ถ้าคุณมีสติ ทุกอย่างมันก็จะสะท้อนกลับมาในมุมบวกกับชีวิตคุณ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณใช้อย่างมีความสุขนะคะ ไม่ไปจมอยู่กับความทุกข์ ไพ่บอกให้คุณใช้ชีวิตให้จอยนะ มีความสุขไปนะ ทำชีวิตให้มันแบบเคลียร์ ชะล้างอะไรที่มันแบบ สิ่งที่ขุ่นข้องหมองใจอยู่ในใจ สิ่งลบๆ ที่มันเป็นขยะอยู่ในใจอะ ละทิ้งมันไป เคลียร์มันไปให้สิ้น แล้วก็จงสร้างจินตนาการถึงความสวยงามในชีวิตดีกว่านะคะ พยายามมองในสิ่งที่เราอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นที่มันเป็นสิ่งดีๆ นึกถึงว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีชีวิตที่สวยงามแบบนี้นะ อยู่ท่ามกลางครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่น อยู่ท่ามกลางคนดีๆ มิตรที่ดีนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม อะไรก็ตามแต่คุณสามารถที่จะสร้างจินตนาการให้กับตัวคุณได้ แล้วก็จงทำมันให้เกิดขึ้น อันดับแรกต้องมีความสุขจากภายในสู่ภายนอกให้ได้ก่อนนะคะ แล้วคุณจะได้รับกับความสุขอย่างแท้จริงแน่นอนในอนาคต นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก ต่อมานะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณ อุ้ย หล่นมาเต็มเลย เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ ใบแรก เขาแคร์คุณนะ เขาแคร์คุณมากด้วย เขายังคงเดิมกับคุณนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ เขารักคุณยังไง เขาก็ยังรักคุณแบบนั้นแหละ เขาก็ท้อแท้เหมือนกันนะตอนเนี้ยนะคะ ที่ทุกอย่างชีวิตเขามันดูแย่ มันดูพังนะคะ เขาจริงจังจริงใจกับคุณนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่จริงจังจริงใจไม่ซื่อสัตย์ แต่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขาได้ไหม คุณน่ารักในสายตาเขาตลอดเวลานะคะ ปัญหาตอนนี้ชีวิตเขามันมารุมเร้ามากเลยอะ มันมีหลายปัญหามากๆเลยนะคะ ที่มารุมเร้าจนเขาเครียด แต่เขาก็จะพยายามนะคะ ที่จะทำให้มันดีขึ้น เขาหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้น บางเวลาเขาก็สับสนในชีวิตตัวเองเหมือนกัน เขาเสียใจกับการที่เขาเลือกทางผิดเดินทางผิด เขาต้องการการให้อภัยจากคุณนะคะ เขาอยากกอดคุณด้วยนะคะ อยากกอดคุณมากเลยในตอนนี้ เขาแอบรักคุณอยู่ตลอดเวลานะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์คุณกับเขาไม่เหมือนเดิม เขาจะกลับมาทำให้คุณเชื่อใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง แค่คุณให้โอกาสกับเขานะคะ เขาแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะ คุณคือกำลังใจที่สำคัญของเขา เขาเหงาค่ะ ในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกดีมากๆเลยนะ ในช่วงเวลาที่เขามีคุณอยู่ เขาเบื่อตัวเองค่ะ เบื่อชีวิตมากเลยตอนนี้ แล้วเขาก็คิดมากด้วย เขามีความสุขนะคะ ที่เขามีคุณนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้